สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนเนี่ยพบผมครั้งใน Cross Doc กับ Cross Doc Channel นะครับวันนี้เราก็อยู่กับ Arena of Valor หรือ ROV ผมพี่ก็จะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับ ROV มาให้ดูกันเหมือนเดิมนะครับ ก่อนที่จะดูคอนเทนต์ในวันนี้ขอคนละ1ไลค์1แชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยแล้วอย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบไม่ข้ามโฆษณาเพื่อเป็นการสนับสนุนนะครับ ซึ่งคอนเทนต์ในวันนี้นั่นก็คือ ROV Place Diary ลับจากวังหลวง เรื่องราวจากอาณาจักรมังกร ฟังจากชื่อแล้วโอ้โหน่าสนใจมากๆเลยไดอารี่ลับนะจากวังหลวงกันเลยทีเดียวเนี่ยฮะซึ่งก่อนอื่นนะสำหรับข้อมูลในส่วนนี้เนี่ยพี่ต้องขอขอบคุณน้องใน Facebook Fanpage มากๆเลยที่แบบ inbox มาบอกว่าพี่มันมีเนื้อเรื่องส่วนนี้ด้วย ซึ่งเนื้อเรื่องส่วนนี้เนี่ยมันซ่อนอยู่ในรางวัลของ rank ฮะน้องๆใครอยากดูเนี่ยเข้าไปที่ rank ใช่ไหมแล้วก็เลือกหัวข้อที่2อ่ะไดอารี่ลับภารกิจฤดูกาลมันก็จะมีเนื้อเรื่องให้เราปลดล็อกแล้วก็มีของรางวัลต่างๆ มากมาย แล้วก็ skin ของฉีในซีซั่นนี้เนี่ยก็เกี่ยวกับเนื้อเรื่องที่พี่จะเล่าด้วยเนี่ยฮะซึ่งข้อมูลทั้งหมดเนี่ยขอแค่อยู่ rank เกินโก2ก็สามารถปลดล็อกเนื้อเรื่องทั้งหมดได้แล้วนะครับในส่วนนี้เนี่ยพี่บอกเลยว่าพี่ดีใจมากๆเลยนะที่เกมเนี่ยทำอะไรแบบนี้สอดแทรกเนื้อเรื่องเข้าไปในการเล่นเข้าไปใน rank เข้าไปในการปลดล็อก มันเป็นก้าวแรกที่ทำให้รู้ว่าเอ้ยในปีถัดไปเนี่ยทาง GM เนี่ยเขาเริ่มมาโฟกัสเนื้อเรื่องมากขึ้นมีกิมมิคเกี่ยวกับเนื้อเรื่องมากขึ้นแล้วเนี่ยฮะสายเนื้อเรื่องแบบพี่เนี่ยตื่นเต้นมากๆเลยนะครับแล้วก็สำหรับข้อมูลไดอารี่ลับจากวังหลวงในวันนี้เนี่ยมันจะเป็นข้อมูลเสริมของอาณาจักรมังกรอาณาจักรใหม่ล่าสุดในตอนนี้เลยนะครับซึ่งมันจะเป็นการเขียนไดอารี่ของเจ้าหน้าที่คนหนึ่งของอาณาจักรมังกรเขาเนี่ยได้รับมอบหมายจากองค์ชายสองหลี่เฉินจีให้ไปสอดส่องพฤติกรรมขององค์หญิงลิ่งเย่ อันนี้คนที่แบบเคยดูคลิปชีวประวัติเคยดูคลิปลิ่งเย่มาก็รู้นะว่าสองคนนี้เนี่ยมีการแย่งชิงบัลลังก์ต่างๆกันนะครับซึ่งไทม์ไลน์ของไดอารี่นี้เนี่ยมันจะอยู่ในช่วงใกล้กับเทศกาลฝนฤดูใบไม้ผลิซึ่งเป็นเทศกาลเฉลิมฉลองที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของอาณาจักรมังกรนั่นเองต้องบอกก่อนนะว่าข้อมูลในส่วนนี้เนี่ยพี่มีการเติมแต่งเพิ่มเติมเพื่ออรรถรสไปด้วยนะฮะพูดมาก็ตื่นเต้นแล้วไปไม่ต้องรอช้าเราไปดูกันดีกว่านะว่าเนื้อเรื่องพิเศษไดอารี่ลับจากวังหลวงอันนี้จะเป็นอย่างไรถ้าพร้อมกันแล้วไป ปีไท่ผิงที่ 16 ฤดูหนาวเหลืออีก4วันจะถึงเทศกาลฝนฤดูใบไม้ผลิองค์ชายสองหลี่เฉินจีสั่งให้ข้าไปหาหลักฐานเพื่อพิสูจน์ว่าองค์หญิงลิ่งเย่กำลังกดขี่ประชาชน ข้าได้ยินมาว่าองค์หญิงน่ะเป็นนักวางแผนที่เก่งกาจแม้ว่านางจะอายุเพียง16ปีก็ตามนางคิดกระทั่งแผนที่จะทำร้ายบริวารส่วนตัวขององค์ชาย ข้าไม่เข้าใจเลยว่าทำไมฮ่องเต้จึงมอบหมายงานสำคัญอย่างการเป็นตัวแทนขอพรในเทศกาลแก่องค์หญิงที่ร้ายลึกแบบนี้ พรุ่งนี้ สายสืบของข้าแจ้งมาว่าองค์หญิงจะออกจากวังก่อนรุ่งสางด้วยเหตุผลบางอย่างข้าจะต้องเตรียมตัวแอบสะกดรอยตามนางไปอย่างเงียบๆ เหลืออีก3วันจะถึงเทศกาลฝนฤดูใบไม้ผลิดูเหมือนว่าข้าไม่ใช่คนเดียวที่ได้รับคำสั่งให้มาสอดแนมองค์หญิงทายาทของฮ่องเต้คนอื่นๆก็เหมือนกันแต่สิ่งที่มันแปลกๆก็คือองค์หญิงลิ่งเย่นะไม่ได้เหมือนในข่าวลือเลยแล้วข้าก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมนางถึงยังออกไปซื้อตุ๊กตาเตียวเซียนในเวลาแบบนี้ ไม่รู้ตัวหรือไงว่าทุกคนกำลังพุ่งเป้าไปที่นางเนื่องจากสิทธิในการได้เป็นตัวแทนขอพรในเทศกาล
<laughs> ข้าชนะอีกแล้วนะ โอ้ยองค์หญิงชนะอีกแล้วว่าอะไรอ่ะโอ้ยเอาหน้าเอาหน้าเล่นใหม่มาเร็ว
เหลือเวลาอีก2วันจะถึงเทศกาลใหญ่ยิ่งข้าได้เห็นได้รู้จักองค์หญิงนางช่างแตกต่างกับที่ข้าคิดไว้ วันนี้นางออกจากวังและไปที่โรงฝึกที่ทั้งเหม็นทั้งแคบแถมสกปรกสุดๆนี่ถ้าไม่ใช่เพราะภารกิจข้าไม่มีวันไปเหยียบที่นั่นแน่แต่ว่าสำหรับองค์หญิงนางกลับดูมีความสุขมากแถมยังนั่งบนพื้นดินสกปรกเล่นกับชาวบ้านอีกสิ่งนี้ราชนิกูลเขาไม่ทำกันนะ
อุ้ยข้าเกือบทำตุ๊กตาเตียวเซียนหล่นน่ะ ฉี ระวังหน่อยสิแต่จริงๆถ้าเปื้อนเจ้าก็แค่เอาไปซักเองนะแต่ข้าไม่อยากให้มันสกปรกนี่นาซื้อมันก็แพงอ่ะเอาเถอะถ้าอยากได้ตัวใหม่เดี๋ยวข้าไปซื้อให้ก็ได้
เหลือเวลาอีก1วันเท่านั้นก็จะถึงเทศกาลแล้วองค์หญิงลิ่งเย่ต่างจากที่คนอื่นบอกไว้จริงๆวันนี้นางทำเกี๊ยวบริเวณหน้าวังหลวงด้วยตัวเองและมอบให้กับชาวบ้านที่เดินไปเดินมาแถวนั้นทุกคนข้าย้ำว่าทุกคนทุกชนชั้นรวมถึงตัวข้าด้วย
หนูน้อยเชิญหยิบได้เลยเกี๊ยวเนี้ยบอกกันเลยนะว่าองค์หญิงลงมือทำเองอร่อยมาก ฉี ฉีมาทางนี้ทีเอาเกี๊ยวไปให้ฝั่งนู้นหน่อยยังไม่ได้กันเลยได้เลยจ้า
เรื่องนี้ทำให้ข้าตกใจอยู่เล็กน้อยเพราะตำแหน่งที่ข้ายืนมีคนบังอยู่ข้างหน้าข้ามากมายถ้าไม่สังเกตก็จะไม่เห็นแต่องค์หญิงลิ่งเย่กับยื่นเกี๊ยวร้อนๆมาให้ข้าอย่างทุลักทุเล
ข้าเห็นเจ้ายืนมองอยู่สักพักแล้ว กินซะสิ อร่อยนะ
ในตอนนี้ข้าเริ่มไม่แปลกใจแล้วว่าทำไมฮ่องเต้ถึงไว้ใจนางอย่างน้อยองค์หญิงคนนี้ก็แตกต่างจากทายาทจอมวางแผนคนอื่น วันนี้เทศกาลฝนฤดูใบไม้ผลิก็มาถึงข้าได้เห็นองค์หญิงลิ่งเย่ทำหน้าที่ขอพรร่ายรำอย่างสวยงามเพื่อระลึกถึงบุญคุณของมังกรแห่งฝนที่ได้คืนชีวิตให้แก่อาณาจักรแห่งนี้ ท่ามกลางความอิ่มเอมใจและตื่นเต้นกับงานเทศกาลในใจของข้ากลับรู้สึกขัดแย้งข่าวลือที่ข้าได้ยินมาทั้งหมดไม่เป็นความจริงองค์หญิงคนนี้เป็นคนที่น่ารักมากและสุดท้ายข้าก็ได้ตัดสินใจแล้วว่าข้าจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายองค์หญิงคนนี้เด็ดขาด เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเนื้อเรื่องเสริมของอาณาจักรมังกรนะครับไดอารี่ลับจากวังหลวงเนื้อเรื่องที่ต้องปลดล็อกกันนะครับถ้าหากน้องๆคนไหนเนี่ยได้ดูคลิปชีวประวัติของลิงเย่ที่พี่ได้ทำเนี่ยเนื้อเรื่องในส่วนนี้เนี่ยมันเชื่อมกับเหตุการณ์ในเนื้อเรื่องที่พี่เล่านะก็คือในช่วงนี้เนี่ยฮ่องเต้มีการคัดเลือกผู้สืบทอดบัลลังก์ใช่ไหมแล้วก็ดูเหมือนองค์ชายสองหลีเฉินจีเนี่ยจะได้เปรียบเป็นแคนดิเดตที่แบบจะยืนหนึ่งอะไรอย่างนี้ใช่ไหมซึ่งถ้าเขาไม่ได้รับการแต่งตั้งเนี่ยยังไงเขาก็ไม่สามารถวางใจได้ว่าเขาจะได้เป็นฮ่องเต้หรือเปล่าดังนั้นองค์ชายสองจึงสั่งให้เจ้าหน้าที่คนนี้คนที่เขียนไดอารี่เนี่ยไปสะกดรอยตามองค์หญิงลิงเย่เพื่อไปหาหลักฐานมาพูดว่าองค์หญิงเนี่ยเป็นคนไม่ดีกดขี่ประชาชนไม่เหมาะสมกับการเป็นฮ่องเต้อะไรแบบนี้เนี่ยฮะตำแหน่งฮ่องเต้เนี่ยมันสูงสุดดังนั้นองค์ชายสองเนี่ยต้องเดียวทุกอย่างตัดกำลังทุกด้านอะไรแบบนี้เลยนะครับซึ่งบอกเลยว่าการทำอย่างเงี้ยเบาไปเลยถ้าเทียบกับวิดีโอ cinematic ของลิงเย่ที่แบบองค์ชายสองเนี่ยสั่งคนไปฆ่าองค์หญิงเนี่ยสิ่งที่พี่คิดว่าองค์ชายสอง panic ขนาดนี้เพราะว่าองค์หญิงลิงเย่องค์หญิงยูเอะองค์หญิงยุ้ยของเราเนี่ยได้รับคัดเลือกให้เป็นตัวแทนขอพรในเทศกาลประจำปีนี้ไงก็เลยต้องการตัดไฟแต่ต้นลมนะครับในส่วนของลิงเย่เนี่ยถึงแม้ว่าเธอจะรู้ว่าเธอเนี่ยเป็นรองเรื่องการเป็นแคนดิเดตฮ่องเต้เนี่ยแต่เธอก็พยายามแบบพัฒนาตัวเองหาความรู้เพื่อพูดว่าเธอเนี่ยก็เหมาะสมกับตำแหน่งนี้เหมือนกันอะไรประมาณนี้นะครับแล้วหลังจากนั้นมันก็ตัดไปที่ไดอารี่วันที่หนึ่งซึ่งเจ้าหน้าที่คนนี้เนี่ยได้เริ่มสะกดรอยองค์หญิงในตอนแรกจากข่าวลือที่เขาได้มาเนี่ยเขายังมององค์หญิงเป็น negative อยู่เลยนะแล้วก็ยังสงสัยว่าสิ่งที่องค์หญิงทำบางอย่างเนี่ยเขาทำไปเพื่ออะไรแบบตอนนี้เนี่ยจะไปซื้อตุ๊กตาทำไมอะไรแบบนี้เนี่ยแต่จริงๆจากชีวประวัติเรารู้กันแล้วนะว่าเตียวเซียนเนี่ยเป็นไอดอลไงดังนั้นแบบองค์หญิงเนี่ยก็เลยอยากซื้อตุ๊กตาเตียวเซียนเก็บไว้อะไรประมาณนี้นะครับและนอกจากนั้นเนี่ยชายคนนี้ยังพบนะว่าทายาทคนอื่นก็ส่งสายสืบมาสอดแนมองค์หญิงเช่นกันเห็นไหมเป็นองค์หญิงลิ่งเย่เนี่ยไม่ได้ง่ายนะฮะอยู่ในครอบครัวใหญ่อยู่ในราชวงศ์แต่เหมือนตัวคนเดียวอ่ะเพราะว่าทุกคนเนี่ยเป็นคนนอกหมดเลยต่อมานะจะเป็นไดอารี่วันที่2นะครับวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ชายคนนี้เนี่ยเริ่มสงสัยเริ่มเอ๊ะมากขึ้นว่าสิ่งที่เขาเห็นกับสิ่งที่เขาได้ยินมาเนี่ยมันไม่เหมือนกันเลยและพอวันที่3เนี่ยวันแจกเกี๊ยวเนี่ยยิ่งชัดเลยนะฮะพี่ว่าชายคนนี้เนี่ยโดนองค์หญิงเนี่ยตกไปเรียบร้อยแล้วนะประมาณ 75% แล้วในวันนี้นะครับแล้วในไดอารี่วันสุดท้ายวันที่4เนี่ยเป็นวันเทศกาลฝนฤดูใบไม้ผลิซึ่งจากคลิปที่ Garena ปล่อยมาก่อนหน้านี้เนี่ยก็เป็นเทศกาลที่ยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็ในวันนี้เนี่ยองค์หญิงลิ่งเย่เนี่ยก็ทำหน้าที่แบบเป็นตัวแทนขอพรร่ายรำอย่างสวยงามแล้วก็พอจบเทศกาลขอพรเนี่ยมีฝนตกลงมาเป็นฝนแรกของฤดูใบไม้ผลิซึ่งสิ่งนี้เนี่ยก็ทำให้ทุกคนในอาณาจักรมังกรเนี่ยมีความสุขแล้วลิ่งเย่เนี่ยได้บอกว่าถ้าหากเธอได้เป็นฮ่องเต้เนี่ยเธอจะทำให้ทุกคนมีความสุขซึ่งในวันนี้เองแหละชายผู้เขียนไดอารี่คนนี้เนี่ยโดนองค์หญิงตกไปแล้ว 100% นะเพราะเขาเนี่ยสัญญาเลยว่าเขาเนี่ยจะปกป้ององค์หญิงและจะไม่ให้ใครมาทำร้ายองค์หญิงได้อีกอันนี้ก็จะเป็นเนื้อเรื่องเสริมของอาณาจักรมังกรเป็นกิมมิคเล็กๆที่แบบแยกย่อยออกมานะทำให้เราเนี่ยได้เห็นความดีขององค์หญิงลิ่งเย่นะครับเธอน่ารักมากๆมีเพื่อนที่ดีมีกัลยาณมิตรที่ดีแล้วก็ด้วยความดีขององค์หญิงเนี่ยทำให้คนที่แบบเคยได้ยินเรื่องร้ายๆจากเธอเนี่ยกลายมาเป็นคนที่ภักดีกับเธอได้อะไรแบบนี้นะฮะเรื่องราวนี้น่าสนใจมากต้องมาคอยดูกันต่อไปนะว่า Garena เนี่ยจะปล่อยคอนเทนต์สไตล์นี้ออกมาอีกหรือเปล่าแล้วถ้าหากมีคอนเทนต์แบบนี้นะน้องๆสามารถ inbox มาบอกพี่ได้นะพี่ต้องขอบคุณน้องที่มาบอกจริงๆอีกรอบนึงเพราะว่าอันนี้พี่ไม่รู้เลยแล้วพอรู้เนี่ยคือว้าวแล้วก็เซอร์ไพรส์มากๆขอให้มันมีทุกฤดูกาลเลยนะสำหรับข้อมูลกิมมิคเล็กๆแบบนี้นะครับช่อง Data เนื้อเรื่องอย่างพี่เนี่ยไม่พลาดแน่นอนสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรกดกระดิ่งติ๊งๆติดตามไว้เนี่ยฮะวันนี้พี่ไปแล้วสวัสดีครับ